ด้วยอำนาจบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาล ข้าพเจ้าสุนิภาสิงห์ทองโดยอาจารย์กุ้งขอกราบไหว้บูชาองค์เทพเราเทวดาปู่ฤาษีชีวก ผู้มีฤทธิ์มีเดชแห่งมหาอำนาจในการรักษาโรค แก้ไขคุณไสยสายมนต์ดำทั้งหลายทั้งปวง โปรดมาประทับในกายใจของลูกสุขกายสุขใจด้วยบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาลในครั้งนี้ สาธุ สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะ วันนี้อาจารย์กุ้งนะคะ เมื่อคืนนี้เป็นวันที่หกนะคะ ของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยนะคะหกสิบเจ็ด นะคะ ในครั้งนี้อาจารย์กุ้งก็ได้ทำพิธีอัญเชิญปู่ชีวกนะคะ มาณตำหนักสวรรค์พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์ มาสร้างบารมีพร้อมกันโดยปาฏิหาริย์แห่งองค์เทพ สาธุเลยนะคะ ปาฏิหาริย์จริงแท้แน่นอน โอ้สาธุสาธุนะเจ้าค่ะ ด้วยปู่ฤาษีชีวก เทพเจ้าแห่งความยิ่งใหญ่ มาณตำหนักสวรรค์พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์ ด้วยบุญด้วยบารมี สาธุ โอ้บุญบารมีจริงๆเจ้าค่ะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้โอ้เทพแห่งความยิ่งใหญ่ท้องฟ้าที่อื่นมอบพลังให้แก่ข้าพเจ้า สุนิภาสิงห์ทองโดยอาจารย์กุ้ง สุขกายสุขใจด้วยบุญด้วยบารมี อันยิ่งใหญ่ไพศาล เทพแห่งความยิ่งใหญ่ จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า สุนิภาสิงห์ทองโดยอาจารย์กุ้ง ช่วยรักษาถอดถอนคุณไสยสายมนต์ดำภูตผีปีศาจทั้งหลาย พลังแห่งเทพ พลังแห่งเทพ โอ้ ก้อนเมฆนะคะมาบดบัง โดยปู่ฤาษีชีวกเทพแห่งความยิ่งใหญ่ ในการรักษาช่วยเหลือผู้คนไข้เจ็บ โรคที่หายยาก จงมาประทับในกายใจของลูกสุนิภาสิงห์ทองด้วยเถิด สาธุ นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ประตูนะคะ ประตูตำหนักสวรรค์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็สั่งที่โฮมโปรไว้นะคะ สั่งที่โฮมโปรไว้แล้วนะคะ แต่นัดประมาณ สิบสี่ วันนะคะ ถึงจะได้นะคะ ก็เลยทำประตูไว้เรียบร้อย ช่องประตูนะคะ ประตูตำหนักสวรรค์พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะ นี่ ด้วยบุญบารมีอันยิ่งใหญ่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปในตำหนักสวรรค์พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะเจ้าค่ะ นี่นะคะ อาจารย์กุ้งก็ทำพิธีเมื่อคืนนี้เสร็จนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ เสร็จอยู่ประมาณตี ประมาณตีสี่นะคะ ของคืนวันที่หกนะคะ นี่ค่ะ ด้วยบุญด้วยบารมี เทพแห่งความยิ่งใหญ่นะคะ ในครั้งนี้ ด้วยปู่ฤาษีชีวกนะคะ แห่งมหาอำนาจมหาบุญบารมี ครูแรงนะคะ จะได้มาช่วยเหลือคนไหนคนเจ็บคนไข้คนป่วยหรือโดนของคุณไสยสายมนต์ดำนะคะ ด้วยองค์เทพทุกพระองค์นะคะ ณ ตำหนักสวรรค์พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะ โดยอาจารย์กุ้งนะคะ ด้วยบุญบารมีนะคะ นี่ค่ะน้ำหอมนะคะนี่ก็น้ำมนต์นะคะเดี๋ยวก็จะได้เตรียม ส่งน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์นะคะที่ได้บูชาแล้วก็ เดี๋ยวจะได้เอาขึ้นกรอบลูกท่านจตุคามนะคะกรอบลูกนะคะเดี๋ยวจะลงน้ำมันด้วยนะคะแล้วก็จะขึ้นป้ายสูงๆเลยนะคะ ด้วยบุญด้วยบารมีนะคะน้ำหอมพญานาคนะคะคนไหนสนใจนะคะทักทายมาได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้านะคะ ปู่ฤาษีนารอดเจ้าค่ะ ใครได้เห็นอธิอธิษฐานได้เลยนะคะ ในยานบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์เจ้าค่ะสุขกายสุขใจแล้วก็เบี้ยแก้นะคะนี่ขับคุณสายสายมนต์ดำนะคะป้องกันเพศภัยทั้งหลายทั้งปวงนะใครสนใจนะคะก็ทักทายมาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ เบี้ยแก้นะคะเป็นหอยใต้ท้องทะเลลึกอาจารย์กุ้งปกเสกพร้อมกับองค์เทพทุกพระองค์นะคะช่วยเหลือลูกศิษย์ทุกท่านให้หลุดพ้นชะตากรรมนะคะ พูดผีปีศาจก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำร้ายเราได้นะคะ นี่ตำหนักสวรรค์อาจารย์กุ้งอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ รักษาถอดถอนคุณไสยสายมนต์ดำเจ้าค่ะ พร้อมกับองค์เทพทุกพระองค์นะคะ ปู่ฤาษีชีวกท่านก็มาในวันที่หกนะคะแล้วก็มาอัญเชิญเรียบร้อยแล้วนะคะ ถวายนะคะข้าวตอกธัญพืชนะคะแล้วก็เดี๋ยวหมากพลูอาจารย์กุ้งก็จะได้เตรียมขึ้นถวายพร้อมนะคะแล้วทำใบใบสีอัญเชิญท่านนะคะในครั้งนี้นะคะ นี่ก็ หลวงพ่อรวยนะคะเดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวทำห้องเสร็จแล้วก็จะเอาหลวงพ่อรวยนะคะเป็นยันพระอรหันต์แปดทิศนะคะร่ำรวยเงินทองค้าขายดีมีกำไรเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรวยรวยรวยนะคะอยู่วัดตะโกนะคะอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะคะเป็นหลวงพ่อรวยนะคะและอาจารย์กุ้งก็ใส่เลสของท่านด้วยนะนี่ นี่ใส่เลสหลวงพ่อรวยนะคะรุ่นแรกเลยนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุนะคะนี่ก็ ทำพิธีเสร็จประมาณตีสี่นะคะก็เรียบร้อยดีทุกอย่างนะเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญ ถ้าใครสนใจนะคะนี่ก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะเตรียมทำพิธีถอดถอนต่อนะคะ แล้วก็นี่เป็นขันน้ำมนต์นะคะ ก็จะมีเหล็กไหลด้วยนะคะ นี่ห้องเทพของอาจารย์กุ้งนะคะอยู่จังหวัดขอนแก่นใครสนใจที่จะ ทักทายบูชาน้ำหอมนะคะนี่ก็ นี่ก็แยกน้ำหอมมาแล้วนะคะแฟนคลับนี่แยกน้ำหอมมานะคะนี่เป็นดอกมะลินะคะนี่ของน้องซินดี้นะคะอยู่จังหวัดสุราษฎร์นะคะก็บูชาสามขวดเลยนะคะสาธุสาธุนะคะด้วยบุญด้วยบารมีเทพแห่งความยิ่งใหญ่นะคะในครั้งนี้นะคะ ถ้าใครได้เข้ามาถอดถอนนะคะ ก็จะเข้ามาทำพิธีในห้องนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเดี๋ยวอาจารย์กุ้งก็จะเปิดตำหนักนะคะ ในการต้อนรับนะคะ ทุกท่านที่จะเข้ามากราบไหว้องค์เทพนะคะ เดี๋ยวประตูตำหนักสวรรค์พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์เปิดก่อนนะคะ และอาจารย์กุ้งจะเรียนบอกลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ถ้าใครจะเข้ามากราบไหว้นะคะ หรือมาลบลดน้ำมนต์นะคะ คนไหนโดนของนะคะ ที่ยังไม่เข้าลึกถึงในกระดูกหรือระบบเลือดนะคะ ก็ปัดเป่าได้นะคะ ก็มาร่วมทำบุญณตำหนักสวรรค์ได้นะคะ แล้วแต่ท่านจะ ศรัทธานะคะ ด้วยใจจริงนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ประตูเปิด นี่ก็คล้องตีนะคะ ขึ้นไปถึงชั้นดาวดึงส์ได้เลยนะเจ้าค่ะ เป็นองค์ท่าน ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แห่งมหาอำนาจมหาบุญบารมี เทพแห่งความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ นี่ก็จะปลูกหมากไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะได้เอาหมากลงมานุ่นหมากเยอะเลยนะคะ แฟนคลับเห็นไหม นั่นหมากอยู่หลังท่านท้าวเวสสุวรรณเห็นไหมคะหมาก